ฮาโลวีนแล้ว นี่คือ 5 ผีจีนในตำนานที่คุณไม่เคยรู้ โดยเฉพาะตัวสุดท้าย 1.
画皮鬼
หรือผีวาดหนัง
ผีตนนี้ไม่ได้เกิดจากคนตาย แต่เป็นปีศาจที่ใช้วิธีนำหนังมนุษย์มาวาดแล้วสวมทับห่อหุ้มร่างอัปลักษณ์ด้วยหนังของสาวงาม เป้าหมายคือชายหนุ่มที่ลุ่มหลง หลอกล่อให้เหยื่อตายใจ แล้วมันจะฉีกหนังทิ้ง เผยหน้าปีศาจเขี้ยวงง ควักหัวใจเหยื่อออกมากิน 2.
水鬼
ผีพราย ตอนเด็กๆ ผู้ใหญ่มักสั่งว่า อย่าเข้าใกล้แม่น้ำนะ เป็นเพราะผีตัวนี้แหละครับ มันคือวิญญาณคนจมน้ำตายที่ไปเกิดใหม่ไม่ได้ ต้องหาตัวตายตัวแทน มันจะเลียนเสียงเด็กร้องไห้ หรือเสียงพ่อแม่ร้องเรียกชื่อคุณ หลอกให้คุณลงไปช่วย แล้วมันก็จะฉุดคุณลงไปแทนที่ตัวเอง 3.
厉鬼
ผีอาฆาต ผีชนิดนี้ไม่ยุ่งกับคนที่ไม่เกี่ยวข้อง ใครที่ตายด้วยความคับแค้น ความอาฆาตพยาบาท จะทำให้มันกลายเป็นผีอาฆาต ตามติดคู่แค้นแบบไม่ลดละ ต่อให้ต้องรอ 10 ปี 20 ปี ก็จะเฝ้ารอจนกว่าคู่แค้นจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต
4.
伥鬼
ผีช่วยเสือ ผีตัวนี้คือผีลูกสมุนสุดสยอง เกิดจากวิญญาณของคนที่ถูกเสือกิน ถูกพันธนาการไว้กับเสือตัวนั้น ต้องทำหน้าที่เป็นคนล่อเหยื่อ มันจะมีรูปร่างเหมือนคนปกติ แต่มีตำหนิคือ นิ้วก้อยหาย มันจะแสร้งทำตัวเป็นมิตร ชักชวนคุณว่าข้างหน้ามีของดี แต่จริงๆ คือพาคุณไปให้เสือกิน 5.
老变婆
ผียายแก่ ผีตัวสุดท้าย สร้างบาดแผลในใจเด็กจีนภาคใต้มาแล้วนับไม่ถ้วน ผียายแก่เกิดจากวิญญาณผู้หญิงที่ตายไป มันจะออกตามหาเด็กดื้อ เช่น ชอบร้องไห้จนดึกดื่น ไม่ชอบล้างมือ มันจะย่องเข้ามาในบ้าน ใช้เล็บแหลมแทงที่สะดือของเด็ก แล้วดูดเลือด ผีในตำนานทั้งห้า หากดูดีๆ ล้วนมีคติสอนใจ คุณล่ะ เคยรู้จักหรืออยากรู้จักผีชนิดไหนบ้าง คอมเมนต์มาคุยกัน